สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอล ประจำวันที่ สี่ เดือนพฤษภาคมปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเว็บไซต์ MVPKICK.COM วันนี้นะครับเรามีฟุตบอลเด็ดๆ แบบคัดเน้นๆ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนเรามาติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ ลีกผมเลือกไปที่คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปารีส แซงต์ แชร์กแมงคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีสองตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกมซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับเป็นทางด้านปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ ซิตี้ผลคือแมนเชสเตอร์ ซิตี้บุกไปชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสองครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้กับทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับผม สถิติ หก เกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาชนะ ห้า เสมอ ศูนย์ และแพ้ หนึ่ง เกม โดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านคริสตัลพาเลซผลคือแมนเชสเตอร์ ซิตี้บุกไปชนะด้วยสกอร์ ศูนย์ ประตูต่อ สอง ครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาชนะ สี่ เสมอ ศูนย์ และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรองผลคือปารีส แซงต์ แชร์กแมงเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างปารีส แซงต์ แชร์กแมงนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หกสิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันในนัดแรกจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ ซิตี้นั้นดูดีกว่าอย่างชัดเจนวันนี้จากการที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้ได้เล่นในบ้านด้วยและมีสกอร์ที่ค่อนข้างเป็นต่อวันนี้ผมยังเชื่อใจในเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ซิตี้ครับผมวันนี้ผมขอฟันธงว่าแมนเชสเตอร์ ซิตี้เปิดบ้านชนะทางปารีส แซงต์ แชร์กแมงไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่สองกันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างลูตัน ทาวน์เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของร็อตเธอร์แฮมคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาหนึ่งเกม ซึ่งหนึ่งเกมนั้นนะครับเป็นทางด้านร็อตเธอร์แฮมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลูตัน ทาวน์ผลคือลูตัน ทาวน์บุกมาชนะด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างลูตัน ทาวน์กับทีมเยือนอย่างร็อตเธอร์แฮมนะครับทางเจ้าบ้านอย่างลูตัน ทาวน์มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเสมออยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์และแพ้อยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านลูตัน ทาวน์นะครับพวกเขาชนะสามเสมอสองและแพ้หนึ่งเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านลูตัน ทาวน์นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านลูตัน ทาวน์นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เสมอที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์และแพ้ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติหกเกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างร็อตเธอร์แฮมนะครับพวกเขาไม่สามารถชนะใครได้เลยเสมอหนึ่งและแพ้ห้าเกมโดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างร็อตเธอร์แฮมนะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ผลคือเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างร็อตเธอร์แฮมนะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านอย่างลูตัน ทาวน์นั้นค่อนข้างดูดีกว่าผมจึงขอมาดูสถิติหกเกมหลังสุดของแต่ละทีมก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับผมวันนี้จากการที่ลูตัน ทาวน์ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของร็อตเธอร์แฮมผมเชื่อใจในเจ้าบ้านลูตัน ทาวน์ครับผมผมขอฟันธงว่าลูตัน ทาวน์สามารถเปิดบ้านชนะทางร็อตเธอร์แฮมได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่สามสำหรับวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการลีกวันของประเทศอังกฤษผมเลือกไปที่คู่ระหว่างชรูว์สบิวรี่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิปสวิชคู่นี้แข่งขันกันในเวลาตีหนึ่งตรงตามเวลาของประเทศไทยครับผม สถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบมาสองเกมโดยทางด้านของชรูว์สบิวรี่นะครับพวกเขาไม่สามารถชนะหรือเสมอทางอิปสวิชได้เลยพวกเขาแพ้ไปทั้งหมดสองเกมรวดเลยครับผมโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับเป็นทางด้านของอิปสวิชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชรูว์สบิวรี่ผลคืออิปสวิชเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ของการพบกันระหว่างชรูว์สบิวรี่กับทีมเยือนอย่างอิปสวิชทางเจ้าบ้านชรูว์สบิวรี่นะครับมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มครับผม สถิติหกเกมหลังสุดของทางเจ้าบ้านอย่างชรูว์สบิวรี่นะครับพวกเขาชนะหนึ่งเสมอศูนย์และแพ้ห้าเกมโดยนัดล่าสุดของทางเจ้าบ้านชรูว์สบิวรี่นะครับพวกเขาเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออกฟอร์ดยูไนเต็ดผลคือชรูว์สบิวรี่เปิดบ้านแพ้ไปด้วยสกอร์สองประตูต่อสามครับผมและผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์หกนัดหลังสุดของทางเจ้าบ้านชรูว์สบิวรี่นะครับพวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และแพ้ที่ แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม เรามาดูในส่วนสถิติ หก เกมหลังสุดของทีมเยือนอย่างอิปสวิชนะครับ พวกเขาชนะ หนึ่ง เสมอ สาม และแพ้ สอง เกม โดยนัดล่าสุดของทางทีมเยือนอย่างอิปสวิชนะครับ พวกเขาบุกออกไปเยือนทางด้านสวินคอน ผลคืออิปสวิชชนะมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับผม และผลการคำนวณเปอร์เซ็นต์ หก นัดหลังสุดของทีมเยือนอย่างอิปสวิชนะครับ พวกเขามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ สิบหกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และแพ้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ครับผม หากให้วิเคราะห์ในคู่นี้นะครับจากสถิติ head to head การพบกันของทั้งสองทีมจะเห็นได้ชัดเจนว่าทางทีมเยือนอย่างอิปสวิชนั้นค่อนข้างดูดีกว่า วันนี้จากการที่อิปสวิชต้องบุกไปเยือนทางชรูว์สบิวรี่ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหา ผมขอฟันธงว่าอิปสวิชสามารถบุกมาชนะทางชรูว์สบิวรี่ได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับผม หากสนใจข้อมูลคู่อื่นสามารถเข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์ MVPKICK.COM จัดเต็มทุกแมตช์มาครบทุกคู่ครอบคลุมกว่าใครต้อง MVPKICK.COM การวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงหนึ่งช่องทางในการวิเคราะห์เท่านั้น และในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอล แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ